สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับเอามาตามข่าวนี้กันนิดนึงนะครับพอดีอ่านเจอนะครับโซเชียลจีนเนี่ยนะครับได้ทำการถล่มทุเรียนไทยนะครับคุณภาพต่ำหลังไทยส่งออกทุเรียนทะลุแสนตันนะครับสูงสุดในปีแรกนะครับผมก็เป็นข่าวดังในโลกออนไลน์โซเชียลนะครับหลังจากมีกระแสนะครับ ทุเรียนอ่อนของประเทศไทยนะครับส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับด้านล่าสุดก็เห็นท่านอลงกรณ์นะครับแจ้งปัญหาทุเรียนไทยไร้คุณภาพส่งออกไปจีนแล้วนะครับหลังมีคลิปแชร์ว่อนนะครับในโลกโซเชียลยอมรับว่าส่งออกทุเรียน120ล้านลูกนะครับหรือราว 400,000 ตันใน 4 เดือนนะครับยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดบ้างนะครับยืนยันฟุตบอร์ดแก้ไขปัญหาจนสถานการณ์ดีขึ้นทำให้ไทยครองแชมป์ส่งออกทุเรียนไป ยังจีนนะครับเป็นอันดับหนึ่ง ทะลุแสนล้านเป็นครั้งแรกนะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับถ้าใครติดตามก็จะเห็นเหตุการณ์นะครับในโลกโซเชียลนะครับมีการแชร์ว่อนเลยทีเดียวนะครับเรื่องของทุเรียนอ่อนนะเมื่อวันที่ 9เนี่ยนะครับท่านอลงกรณ์พลบุตรนะครับที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในฐานะประธานคณะทำงานจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาผลไม้เศรษฐกิจล่วงหน้านะครับทั้งระบบเลยนะครับเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวท่านนะครับเกี่ยวกับประเด็นคลิปทุเรียนไทยไร้คุณภาพนะครับส่งออกจีนที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับว่าปัญหา ทุเรียนไร้คุณภาพเช่นทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่มีจริงนะครับเพราะ4เดือน นี้ มีทุเรียนส่งออก 400,000 ตันหรือราว120ล้านลูกนะครับ ย่อมเกิดข้อผิดพลาดได้จากมือตัดมือคัดและผู้ประกอบการต่างๆตามสวนอะไรพวกนี้นะครับที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับนอกจากนี้ทุเรียน กว่า120ล้านลูกนะครับต้องขนส่งไปจีนข้ามน้ำข้ามเขา ข้ามลาวข้ามเวียดนามด้วยระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตรนะครับบางครั้งติดด่าน10วัน20วันย่อมมีโอกาส บอบช้ำหรืองอมมากไปบ้างนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่คงไม่มีใครอยากขายครั้งเดียวนะครับแล้วเลิกจากการขายทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนแก่ นอกจากนั้นคนเห็นแก่ตัวนะครับ บางส่วนซึ่งมีการนำ ระบบตรวจสอบย้อนกลับเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่นำมาใช้เพื่อแก้ปัญหานะครับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็สรุปย่อๆมานะครับก็ไปอ่านข่าวมานะครับอ่านเจอก็นำมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเอาจริงๆเลยผมติดตามเรื่องราวมาปีนี้นะครับ4เดือนก็เห็นเจ้าหน้าที่นะครับ โดยเฉพาะ เจ้าหน้าที่ทางจันทบุรีนะครับสผ.6 ท่าน ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมก็ทำคลิปชื่นชมท่านนะครับก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับทุกอย่าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะทำเพราะว่าปัญหาเนี่ย ตอนนี้มีคนสนใจเรื่องราวของทุเรียนเยอะแยะมากมายนะครับผมนำเสนอออกไปก็มีพี่น้องนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆผมเองนะครับก็ตื่นตาตื่นใจไปกับทุเรียนในฤดูกาลนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเองก็ดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านได้ดูกันนะครับก็ ไม่เป็นไรครับปีนี้ก็อาจจะ มีปัญหาบ้างนะครับปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับหลังจากที่ใกล้จะหมด ฤดูกาลแล้วนะครับภาคตะวันออกก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผม อย่าเพิ่งท้อนะครับท่านทำมาดีแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมหาก ผิดพลาดประการใดนะครับ กราบขออภัยด้วยนะครับขอบคุณสื่อดีๆนะครับของเมืองไทยที่ นำเสนอข่าวสารดีๆนะครับวันนี้ผมเองขอลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับค้าขายร่ำรวยสวัสดีครับ